จุดนี <Christians> ้สวดบทที่12ถึงบทที่2ีบทที่12บทสวดรัตนปริตรยังกินจิวิตาอิทวะฮุลังวาสเกสุวะยังรัตนมณีตังนั้นุสมังคติจตักขเตนะธรรมิปเตรัตนมณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัจจสุหุตุยังวิรักขะมะตังปณิตังยศวะขาสะพายมณีสมัยโตนะเตนะธรรมเนนะสมาธิปจิตธรรมปิธรรมเนรัตนมณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัจิสุหุตุยัมพุทธเศถโภวิวันยิสุจิสมาธิมานันตังวิกัญญามาหุสมาธินา เจนะสมุนกิวิชติทำปีทมเมรัฐนำมณีทาเจนะสัจเจนะสุวัติหตุเยปุกะลาอัฏฐสังปะสักาสตาลิเอกานิพิธานีโหติเตทันยยสุภัสสสาวาเอเดชินานิหันตลานิทำปิสังเกตรตนมณีตางเจนสัจเจนะสุวัติหตุเยสุภุญตามะนะสารานนะนิการมิโนตมัสสนาหิเตปตกตามะปังที่ใครหะลามุทาในพุติงโชมานานิทำปิสังเกตรตนา นิตันดร์เตนะสัจเจนะสุวัจิมงตุผีนังกุลนังนักวังนักทีสัมรวังปิรสัจจายะกษปิเจวะสมิงเตี่ีนักพิชาอัลุหิชนดานิพันธ์กัปีราเยตายันปฏิโกยทำปีสังเทระเจริญมณีติรันดรเตนะสัจเจนะสุวัจิมงตุบทที่สิบสามบุษบัวทำบุษบัวสวรรค์อัปปะเวชตังสยยาจายังอิตาราปิชาอัตตะตั้งปัพพโยสัพพานิตังอัญญาปัจาริโนเนวะเดวนะคะนักโงะ อโรสาพรมนาชิตังอปปะชิตังตะฏิอาตถา,าลุปัสสันโตนุบทที่สิบสี่บทสวดเกตุตสุภาสิฎะมิขังเตนะปะกวาตาสาะนาตาปสัสตะอรหะตาธรรมาสัมพุทเทนะเอหะตุมนะเฮมาอะนุสะเวนะมาประรัมมะประรายะมาอิติจิรายะมาปิตะ,ะสัมปทาเมนะมาตตะ,ะเหสุมา นยคเหนะมาอังการะปร,ะปร,ะประิยุตเกนะมาพิจิมิชานะขันติยามาปะคะรูประราาตายะมาสัมาโนโนโคะุณภาภูมเถิดนี้ะล้วค่ะเมธมา,ามิสระเมธาามัสราเมชามิเมธมมามิจุกระิตายเมธมามิสมัตตาสมัตมิตนาอะหิตายะทุขายาสังวังนเตรยตุมเหปัชชะเพยรธายะธาตุมเห อัตนาวชัยมไถเมธมะไชเมธมะอาชายเมธมะวิญญยปัสสาเมธมะสมตะมาจินาหิทยสุขายะสัตตุิประกอบเป็นุปสัมปชักิหะรยาถาติบทที่สิบทสวดอุปเนยสุุปปะเนทีุชือัมาปมายิชุรุปัติปัสสระสมจิตานะเวียงพยังมาราณี เอหมานโอปุญญานิกะยิราถาสุขภาวะนิสปนิยติชีวิตะมะปามายังชฉลืปะนิจัสสะมัสัุปิตานะเอตังพยังมรเนเปหมาโนโลกาณิสังปะชะเหสันติเปโหโยทักงอเยนะอัมยะโมสังยะโมวาจายะอุทะเจระสาตังอัสสะเจระสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะกโรติปุญญังธรรมโมหเวรักขติ ธรรมะจาริงธรรมโมสุจิโนทุกขมาวะหาติเอสังสังโซดามีสุจิยาทุกขภพินภสันติธรรมะจาริสัตยสังขารานิจาติยะธาปัญญายาปัสสติอัตถะอิทินะติทุกเขสสะมะสุธิยาสัตยสังขาราทุกขาติอัตถะปัญญายาปัสสติอัตถะอิทินะติทุกเขสสะมะสุธิยาสัตยธรรมะอนัตติยะธาปัญญาญาปัสสติ เ็นเดติุเเสักมาโควิสุทิยาบทีส1ภกสอปันนาชาดุปันนาานะเมเกรุติลอุปกิกาเอตัญยายะเมธาวีตังคันเหยะปันนาจังวะอุเวสา낭ยันติปภะกาณิวานิจจารมะลุคเจตยานิมะนุสสาปักยะตัจิตา เอตังโคจะนังเฆมังเอตังสามุตมะเอตังสามังคัมมะสัพพทุขาปโมจติโยจะปุจจัจจตมินจัสังพัญจัสานังคาโตจะตาริอายสัจจานิสมะปัญญาอัสสะติทุกขังทุกขะโสมิตทังทุกขะสัจจะอัคคิยังปายยัญจะอัตถังที่กัางทุคูปะสัะมคามินางเอตังโคจะนังเฆมังเอตังสามุตมังเอตังสามมะคามมะสัพพทุขาปโมจติ บทที่สิบเจ็ทสวดพระเทวกราชคาถาคือดังนาวาคำเมยยนำดังเขรนาคตังทุคนไม่ควรทำนึ่งถึงสิ่งที่ลวงแล้วทม่คนไม่หวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะติปะหีนันตังอปัตติจจะนักตังสิ่งแดงไม่ลาสิ่งนั้นไม่ลาแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงเป็นยังไม่หปัจจุบันจะเวธรมตาตาอุปสตรสังภิรมสังุปองตังวิจามันไม่ดูเย ไดเห็นแจ้งทปัจจุบนันเม่นแไม่ในในคอนเทรนทำนั้นได้บุคคลนั้นจึงจะโนทำนั้นให้ตกกองเือไเชียวัจะมาตับฟังตัวชัญญามรังสุเวลำพองเพียนเสนันนี้แหละให้เราจะรู้ความตาวันที่อหินสังคารเตน้าหาเสน,นามัจุนะาตัวของบิดเพียน,นยสัมมาจุลมีเสนอีกนั้นไม่ก่ราเหเอวังหาริมาตาปโหาระตมะตั้ที่ต,าต่างตังเวปตะกรรัสตะตสันโตอจิัตเตนี่อมุนีผู้สมบัเลี่ยบุคคลม่มีปู ปกติอยู่อย่างนี้มความเพียรไม่เกยดคระนวนแล้วคือนั่นแหละว่าผู้ีกระตินจเรนด้วยประการชนิดแรกที่สิบดัเสา้อัมช่วยานำคเชามือชรานตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาร่องขความแก่เป็นไม่ได้ไม่ได้นะทางมือหัวยาสิ้งนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาร่วมความเจ็บไข้เป็น่ไดไม่ได้นะทางมือหัวไมได้นะอาตีตเรามีความ เราเป็นได้สัพเพหตเมตุเหตเมนานเปหิอนาพุหโเราจะละเวนเป็นต่างต่างืว่าเราจะต้องประชิดจากของรักของเจริญใจแห่งตัวกรรมวิสโกริกรรมวิยรารมโยนิกรรมพังทุกรรมปฏิสนนารามีคำของตัวกรรมพุ่มหมุนกรรมเดนเกิดกรรมพุตรดันกรรมดิพเชื่อมสีธรรมคาริสมิสะริยนังวะบาปุงังะรรยาธรมิสัมมิเราทำกันนย่งไว้ เป็นบุญดีเป็นบาปเลยเป็นหายยากที่ว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นนั้นสืบไปว่าเหีเป็นหมจะไกิพรร้องหนพิจนาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเลยบทที่สิบเก้าบทสวดเทวาอุโยสนาการนิพากับปจัจะนดวงตาพยามจยายามสปาจัสพายามสปัจจัยจะสงบห้กสั์ไปนิวารกจะทใสัิางจสมบัทาสัะนั้นหลงตวสสมัิสจียตานังตัณฑ์สยอาศลังลัก์ปสสวปานะ เทวตาหันโตสันตุเทวตาสัพเพกตาสัพเพกตาปะระคะตะปะเจทานังเจยังบาลังสระหันตานะจะเตสินาดะกันนะทานะสัพพะโสภูติ20ปะสวดเทวตา ยาเิวตาสันติหราวาสมีูเ่อเรียิร้เระที่หินงการธรรมทานีนะกรจะพูดจะสุชิงกรนเตสาหรารมัทเรศราจมชานวกาจักิโโบซาลามิกาทานะปัจจีอุปาสะหามาจักเทสานิขมาจักอิสราสพานะภูตาสุขิตาเระวันเตสลาิชาเยติจักอันทัสนาพวชังเชทัศาอัตคาโอโบปาจานิยานิกัางหัมมะเมืองปัติจักเลสพเพติทัสสะกระโนตุสังขยย ชาตุจิตอาตังหมโมธรรมธชฌะจักุถะลสังโฆสุสมะโวะอัตถะยะจักจายาจักทำเหรักขตุสัตหัมโมสเปติทมกาลิโนวีสัมปาเนยามะทำเมไคยัปะเยทิเตวตสิสุสัมปะรปะทันนักาันขันนยังปรดานักะถาโยปนามส คุญยัสธานิกตัสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะอาทิโนโหตุสัตานันตากามานะคะเยติยาขุณเมื่อวันจักในธรรมตากาลวิโยติจามจาริยะทิจาวะอันเยมัชชะตเวริโนสัตานิตันติดโลกัณมิเตภุมาจากุโยนิกาปเจกะจากปุโคกาลสังสารตาะวาภเวยาตังโยติหานัมอันโมทันตุเตเสยยง เยสุนังลัพตะชานังติเทวาเตสังนิเวทโยมะยาทินานะทินยานังอะนุโมทนาเหตุนาสัพเพสุปราสตาหุตุอเวดาชิชาชีวะวิโนเหมะปัจจันจภพมเพื่อเอเสาสาสุชาตังสุขาเปิดแปรขอสัตว์สงหลายนี่มีวิส่วนไม่มีประมาณจนเป็นผู้มีส่วนเป็นพระเจ้าได้ทำในแบบนี้ได้ห็น ดวงหลานเอง้าพเจ้าได้ทํแล้วชนเราใดที่เป็นที่รักที่มีคุณมีมารดาและบิดาของพระเจ้าเป็นตก็ที้พระเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นแต่สัตว์ทังหายที่เป็นกลางและมีเวกรกัอยู่ในโลกเกิดในภูมสิสาเกิดในำลำสิทธิ์มีขันทาในขันนึงในขันสี่ช่องเที่วในภพน้อยและภพใหญ่สัตวราไดทราบการให้ส่วหนหนงข้บพระเจ้าแล้วขอสัตว์านั้นจงมุ่พระนาทางเพเ่อขอสัตว์ายยอมไม่ทราบการ จง,งมีเวรอยสสรู่เป็นศชกสมาธิอดไล่จนถึงทางเสีนเพื่อข้อหวังดอยนศักสัตว์ะวงสมเด็จเลย ัจากิาคฟ้าระจ้าเจริณนั้นทังโลกแะทัางประมขเทศเลยบาลังหลายปิดมือางการสวดสายพยานบนลายธรรมะเหล่านี้เมืุอถึงนาแล้ปวดมือฟงแก่ข้าพเจ้าลรวก็ถึงคนะกิ่งเป็นพิจาาเดินมือนี้ที่สมเด็จพยานสองบนละวนด้วยวิหารตราดจนรถมงกรนั่งหลายที่สาสิ่งสร้างขึ้นนั้นท่านมาและที่จวดศ่อนในอโกาเตียงเตยแล้วก็แห่งพระปรลิภาทคำมนายในจากคาถาต่างๆขอทงสมักดิ์สิทธิ์กการเดิ মান চবেই শিক্ষক বহুত